สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่า พวกภูตผีปีศาจหรือเหล่าวิญญาณที่ไม่ดี เทวดาที่ไม่ดี สามารถดลจิตดลใจหรือครอบงำจิตใจของเราให้จิตตกเศร้าหมองมีความเศร้าได้หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่าตามหลักความจริงแล้วมันก็สามารถทำได้ แต่ต้องมีเหตุปัจจัยร่วมกันมา ซึ่งทำให้มีระบบติดต่อสื่อสารกันด้วยกรรมวิถีบางอย่าง กรรมเปิดทางให้ ต่างภพต่างภูมิ ที่ ต่างอยู่ในฝ่ายของตนนั้นสามารถเชื่อมต่อกันได้ รับพลังงานของกันได้ เทพเทวดาต่างๆ หรือภูตผีปีศาจต่างๆ ที่เป็นคนเกเร อันธพาลเกเร ก็มักจะคอยอยากจะแกล้ง หรือทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะเขามีความสนุก หรือเขามีความแค้นเรา ตรงนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เราก็ไม่ต้องตกใจอะไรไป ทำได้แต่ทำได้น้อย ถ้าทำได้มากขึ้นมาก็แล้วแต่เวรแต่กรรม แต่มันก็มีส่วนน้อยที่จะทำได้มากขนาดขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเรามีพระรัตนตรัยมีความมั่นคง และเหล่าเทพเทวดาที่อารักษ์พระพุทธศาสนาอยู่ก็จะคอยมาปกป้องคุ้มครองเรา ดังนั้นเราไม่ต้องกลัว บางคน ก็มีหลับตาแล้วมีภาพของเจ้าปู่เจ้าย่าที่ตนเองนับถืออยู่โผล่ขึ้นมาในจิตใจ บางทีก็สับสนว่าแล้วเราจะต้องทำเช่นไร จะต้องขอท่านอย่างไรบ้าง ไม่ต้องขอหรอก ท่านรู้ว่าท่านต้องทำอย่างไร เวลาที่เราถูกภูตผีปีศาจหรือเหล่าเทวดาอันธพาลเกเร นั้น คอยแกล้งเราไม่ต้องห่วง ท่านก็จะคอยช่วยเหลือ แต่เราอาจจะไม่เห็นกลไกการช่วยเหลือนั้นก็ได้ ซึ่งเราก็วางไปเสียเหมือนกับว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปวุ่นวายอะไร ทุกท่านมีหน้าที่ของตนอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือพยายามตั้งสติ อย่ากระวนกระวาย อย่ากลัว อย่าจิตตกเศร้าหมองไปตามสิ่งที่กระแสแห่งความรู้สึกดลจิตดลใจให้เราจิตตกเศร้าหมองขาดสตินั่นเอง เราต้องพยายามตั้งสติ ต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองด้วย นี่คือหน้าที่ของเรา ไม่ต้องไปให้ค่าว่าพลังงานเหล่านี้ จิตตกเหล่านี้มาจากเทวดาหรือมาจาก มิจฉาทิฏฐิที่เป็นโลกทิพย์ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปตีความอะไรทั้งนั้น หรือตีความไปแล้วก็รีบออกห่างจากความนึกคิดปรุงแต่งไปต่อๆไปต่อๆกัน ไปต่างๆนานา เราต้องพยายามเท่าทันและตัดกระแสการนึกคิดปรุงแต่งไปในทางต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะยิ่งคิดก็ยิ่งให้ค่า ยิ่งให้ค่าสิ่งสิ่งนั้นก็ยิ่งมีพลัง เราก็ จะจมอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น โดยที่ท่านของเราก็พยายามจะช่วยเราอยู่ แต่เพราะจิตใจเราถูกดูดไปกับ ความคิดปรุงแต่งเรื่องนั้นๆเอง ก็เท่ากับเราไปเพิ่มพลังให้กับสิ่งนั้น ถ้าเราอยากช่วยเหลือตัวเองจริงๆ ต้องตัดกระแสต้องไม่ให้ค่า สิ่งต่างๆพวกนี้ก็จะอ่อนกำลังไปเอง และต่อไปก็จะไม่มารบกวนเราอีก นี่คือวิธีทางที่จะสามารถนำพาตนเองให้พ้นจากภาวะต่างๆ หากภาวะเหล่านั้นมาจากภูตผีปีศาจหรือเทวดาอันธพาลเกเรจริงๆ ก็สามารถออกได้ด้วยวิธีนี้นะคะ ที่เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาสอนไว้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ